วิ่ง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  วิ่ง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  อ่ะ วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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  วิ่ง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  เออวิ่งเหมือนขึ้นสไลเดอร์เลย อึ๊บ อึ๊บ เก่งจังเลยมองทางด้วยนะคะมองบันไดด้วยนะลูกเออ มองบันไดด้วยนะ อึ๊บ จ๊ะ อ้าวไม่สไลเดอร์ฝั่งนี้เหรอจ๊ะเอ๋ จะไปจ๊ะเอ๋กันทางนู้นเหรอลูกหือ ตาเอ๋ ไปเจอกันทางนู้นไปเจอทางนู้น ตาเอ๋ ย่า บู เฮเลน ลงมาลงมาลงมา บู อู้ วันนี้หลายรอบดีเนาะฮะ เออ